สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nicky DIY นะครับหลังจากที่ ไม่ได้พบกันนานนะครับ <coughs> คลิปวันนี้ก็จะมา รีวิวที่เที่ยวนะครับที่ชื่อว่า Cameron Highland นะครับอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะพูดเรื่องอาการ หาตำแหน่งทำเลที่พักแล้วก็ที่เที่ยวที่แนะนำนะครับ รวมถึงการเดินทางนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นคลิปที่จะ โชว์เรื่อง รูปสวยๆอันนั้นรบกวน ดูที่ YouTube ท่านอื่นๆนะฮะมีมีทำไปแล้วมากมายแต่ว่าของเราจะเน้นเรื่อง การเดินทางแล้วกัน นะครับ ก็ถ้าดูจากอันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า Cameron Highland ก็จะ อยู่ตรง กลางๆนะครับระหว่าง ปีนังกับกัวลาลัมเปอร์นะครับปีนังอยู่นี่นะครับ <coughs> ก็ถ้าถ้ามาจากประเทศไทยเนี่ยก็ แนะนำว่าบินมาลงปีนังหรือกัวลาลัมเปอร์ก็ได้นะครับแล้วก็นั่งรถบัสไปครับ ซึ่งผมก็เพิ่งไปมาโดยผมได้บินไปลง เค แอล นะครับซึ่งเหตุผลก็คือว่าเที่ยวบินเยอะกว่าแล้วเราก็ หา รอบ รถบัสได้ง่ายกว่านะครับส่วนปีนังก็ได้เหมือนกันปีนังก็จะ นั่งรถบัสย้อนลงมาตรงนี้นะครับส่วนถ้ากัวลาลัมเปอร์ก็จะนั่งรถบัสย้อนขึ้นไป จริงๆจากปีนังมามันใกล้และเร็วกว่านะครับถ้าหาเที่ยวบินได้ก็แนะนำว่าปีนังก็ดีนะฮะ <coughs> ก็ตอนนั้นที่ไปก็ ไปบินไปลงกัวลาลัมเปอร์นะครับซึ่งเห็นว่าสนามบินเนี่ยค่อนข้าง ห่าง จากตัวเมืองมากๆนะครับก็ต้องนั่งรถไฟเข้าเมือง นะครับอันนี้คือสนามบิน นะครับผมก็เริ่มจากตัวสนามบินแล้วก็ไปที่ท่ารถ เขาเรียกว่า ที บี เอส นะครับ อันนี้ นะครับ <coughs> ก็มันจริงๆมันจะเชื่อมต่อตัว ที บี เอส เนี่ยเชื่อมต่อกับ สนามบินอยู่แล้วนะครับ Terminal Berse Bersepadu นะครับ เนี่ยเรานั่งจาก สนามบิน นะครับไปที่ ตัวนี้ได้เลย <coughs> แล้วก็ รถบัสก็จองล่วงหน้านะครับ มีเจ้าที่นั่งแล้วคิดว่าโอเคก็เจ้านี้เลยยูนิดิติ นะจองบนเว็บได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทาง ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาจากเดินทางจากที่เนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมง ถ้าจากปีนังก็ประมาณ สี่ ชั่วโมง เพราะว่าเส้นทาง เส้นทางเนี่ยช่วงที่เป็น <coughs> แรกๆเนี่ยมันยังเป็นถนนใหญ่ แต่ว่าพอใกล้ๆ Cameron Highland แล้วเนี่ยจะเป็น ถนนที่ค่อนข้างเล็กและชันนะครับ ตามภาพนี้เลย ซึ่งถ้าเราดูจาก terrain เนี่ย มันจะอยู่บนภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ ตัว Cameron Highland ทำให้เดินทางได้ช้า แต่ข้อดีก็คือว่าตรงนี้จะอากาศเย็นมากนะครับ กลางคืนประมาณต่ำกว่า ยี่สิบ องศา กลางวันก็เย็นๆนะครับ ทีนี้ที่ที่ผมไปเนี่ยก็เลือกพักในจุดที่เขาเรียกว่า tanah rata นะครับ <coughs> tanah rata นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ราบ นะครับ ที่ราบของ Cameron Highland แล้วก็ ติดอยู่กับ ตรงนี้มันจะมี สถานีรถบัสด้วย นะครับ ชื่อว่า เออ อยู่บนที่ tanah rata เลยนะครับ tanah rata Bus Station นะครับ <coughs> อันนี้เลย หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ จริงๆก็แนะนำให้พักที่ tanah rata ก็ดีครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็จะมี จะมี ที่พักโรงแรมมากมาย แล้วก็มี ร้านค้านะครับ อันนี้มีร้านค้ามากมาย เลือกของกินได้ อันนี้เป็นตัว bus terminal นะครับ แล้วก็พอเราพักเสร็จเนี่ย เราก็จะเห็นว่าที่เที่ยวมันก็จะอยู่ ถัดออกไปนะ ซึ่งการเดินทางก็ใช้วิธี เหมารถซื้อทัวร์รายวันหรือเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ซึ่งที่ผมได้ไปเนี่ยก็ใช้วิธีเช่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็ขี่สะดวกดี <coughs> มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันจะไปที่ถ้าเช่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะไปที่ Mossy Forest ไม่ได้นะครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องของ เท่าที่ผมอ่านในรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอ่อ เป็นเพราะทางมันแย่นะครับ เขาเลยไม่ให้เอ่อไม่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 ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขี่มอไซค์ขึ้นไป แล้วก็ต้องเหมารถ โฟร์วีล ขึ้นไปเท่านั้น แต่ว่าอันที่จริงเนี่ย เท่าที่ไปดูเนี่ย ถ้าจะฝืนไปมันก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่แนะนำนะครับ Mossy Forest นะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้จะเดินไปที่นี่ เราไม่ได้จะไปเที่ยวที่นี่เนี่ย ก็ ก็เช่ามอไซค์ก็ได้นะครับ ซึ่งสถานที่เที่ยวเนี่ย มันมีถนนเข้าไปได้ถึงหมดนะครับ จาก tanah rata เนี่ย และถ้าเราพักบริเวณนี้ก็มันก็จะมีร้านเช่ามอไซค์อยู่ใกล้ๆนะครับ สามารถ search ตาม Google ได้เลย นะ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป จากข้อมูลที่สอบถามคนพื้นที่มาเขาบอกว่าวัน ศุกร์และเสาร์คนจะเยอะมากนะครับ เยอะขนาดที่ว่ารถติดเลย ถ้าวันอาทิตย์จะน้อยลงหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดาจะดีที่สุดนะครับ สำหรับที่เที่ยวที่แนะนำมี ที่สวยๆเลยก็มีบ่อนะครับ B O H อันนี้นะครับ มันจะเป็นตัวไร่ชาแล้วก็มีร้านค้าอยู่บนนี้ แล้วก็มีที่ให้ดูวิว วิวก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพาเขาจะมีพาเข้าไปทัวร์ตัวโรงงานผลิตชาด้วย สั้นๆนะครับ ก็คืออันเนี้ยให้เข้าไปดูประมาณ สิบนาทีได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่คิดว่าสวยและแนะนำนะครับ ก็คือ Cameron Valley Tea House สาขาสองนะครับ อันนี้ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ไม่ไกลจาก tanah rata เท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีร้านอาหารตรงนี้ แล้วก็มี จุดตรงนี้มันจะเดินลงไปได้นะครับ แล้วก็ไปชมวิว เสียเงินไม่แพงครับ ผมจำไม่ได้ประมาณ เจ็ดริงกิตมั้งครับ ประมาณนั้น ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ ก็อันนี้อยู่ติดถนนเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็มาได้ นะ ดูจากรูปก็ มันก็เป็นไร่ชานะครับ เป็นวิว นะครับ ส่วนถามว่าถ้าไม่อยากเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เองก็สามารถติดต่อบริษัททัวร์ได้นะครับ อยู่บริเวณ tanah rata เช่นกันนะครับ มีเจ้าหนึ่งชื่อ เอ่อ ซี เอส Travel นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้บริการเขาอะนะ แต่ว่าก็เห็นเขาแนะนำก็อยู่เดินไปติดต่อ แต่ว่าถ้าถ้าจะเหมารถหรือว่าจองทริปอะไรเงี้ย วันหยุดต้องล่วงหน้านะครับ ไม่งั้นเต็ม แต่ว่าทัวร์เขาส่วนใหญ่จะเป็นครึ่งวันนะครับ ออกเช้าตรู่แล้วก็จบที่ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้อิสระทั้งวันก็ เช่ามอเตอร์ไซค์หรือเช่ารถขับเองนะครับ แล้วก็เส้นทางทั้งหมดมันก็จะอยู่บนภูเขานะครับ นี่ถ้าดูก็คือว่าความสูงเนี่ยมันจะ ประมาณอันเนี้ย tanah rata ก็ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล อากาศก็จะเย็นตลอด ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้ครับ โดยรวมๆก็คล้ายๆบรรยากาศคล้ายๆภูทับเบิกนะฮะ แต่ว่าก็เปลี่ยนบรรยากาศดีเพราะว่าอากาศมันก็เย็นทั้งปีนะครับ แล้วก็ไปง่ายไปสะดวก ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายค่าเข้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนสถานที่เที่ยวอื่นๆก็มีประปรายนะครับ ตาม Google เลย แต่ว่าไม่ได้เป็นไฮไลท์เท่าไหร่ มี มีฟาร์มสตรอเบอรี่นะครับ นี่เป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ แล้วก็มี อื่นๆมีตลาด รถก็จะติดแถวตลาดนะครับ แล้วก็ tanah rata ก็ถ้าอยู่โซน tanah rata เนี่ย ก็คือติดกับตัว bus terminal เลย ก็อาจจะมีเสียงละหมาดบ้างช่วงเช้า ก็ลองเลือกทำเลดูนะครับ ก็ขอจบคลิปคร่าวๆประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ